แอป Azar หรือว่า Azar Azar วาดรูปหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ
ลืมกระดาษอยู่ที่ห้องค่ะ
ไม่เป็นไร วาดบนใจเราก็ได้
อายุกี่ปีแล้ว
ให้ทาย
สี่สิบห้า
พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ให้ทาย
ประมาณ
สามสอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TangTang Channel วันนี้นะคะ ตังตังจะมาเล่นแอปที่จริงๆก็ฮิตมานานแล้วแหละแอป Azar หรือว่า Azar Azar ก็จะมาลองมาเล่นแอปนี้ดูเนาะเห็นหลายๆคนเล่นแล้วนะคะ แต่ว่าตังเนี่ยไม่เคยเล่นเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าการเล่น Azar ของตังตังจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะเจอคนแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อันนี้คือเข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วไงต่อ เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องเอ่อใส่ฟิลเตอร์ก่อนนะคะเพื่อความโอ้โหหน้าเนียนขึ้นมาในทันทีเอ้ยมีความสวยงามอ่ะ น่ากลัวปะคือถ้าเปิดไปแล้วเจอแบบนี้ตังว่าตังก็กลัวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอใส่ใส่ในที่วางอ่ะนะคะจะได้ไม่ต้องถือ ปรากฏว่า อุ้ยคอหัก คือมือถือมันค่อนข้างหนักนะคะ เออคอน้องเลยหัก เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็เลื่อนไปเลยใช่ปะ ขับเร็วหาว่าดูดม <laughs> คืออะไร
สวัสดีครับ
เอ้า ยังไม่ทันคุยเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
น่ารักจัง
เฮ้ย สวัสดีค่ะ เพิ่งเล่นครั้งแรกอ่ะ เล่นยังไงอ่ะ
น่ารักจัง
โอ้ยขอบคุณค่ะ เป็นทหารเหรอ เขาต้องแอบเล่นอยู่แน่ๆเลยทุกคน
ต้องตัวร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตังตังค่ะ
ไม่ทำไมพี่น่ารักจังคะเป็นยูทูบเบอร์เปล่าคะ
เฮ้ย รู้ได้ไง โกหกเปล่า เคยเห็นเหรอ
มันเคยรู้จัก
ทำอะไรอยู
ช่องอะไรคะ
่
นั่งเล่นค่ะ รอขึ้นเรียนค่ะ
อ๋อ เรียนวิชาอะไรคะ
เชื้อปากค่ะ
วาดรูปหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ
ลืมกระดาษอยู่ที่ห้องค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร วาดบนใจเราก็ได้
บ๊ายบายแล้ว ช่องอะไรคะ พี่อยู่ช่องอะไรคะ
ตังตังค่ะ อยู่ชั้นไหนแล้วอยู่ชั้นไหนแล้ว
ทำไมให้ดูแต่หน้า อยู่มสี่ค่ะ แต่หน้าเด็กนิดนึงค่ะ
<laughs> อ้าวเหมือนจะคุยแต่ว่าไม่คุย ตังว่ามันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ กับการที่เราแบบมาเจอคนแปลกหน้าแล้วก็คุย คือไม่ชินอะคือแบบไม่รู้ว่าจะเจอใคร จะแบบอยู่ในสภาพแบบไหนก็ไม่รู้ ผู้ชายผู้หญิงก็ไม่รู้นะคะ
มีคนเจอผู้หญิงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมเมื่อกี้พูดว่าเจอผู้หญิงแล้วอะแสดงว่าเจอแต่ผู้ชายอะดิ
ทำไมน่ารักเนี่ย
จริงเหรอ ชื่ออะไรคะ นิสาเหรอ
ชื่อมิ้น
ชื่อมิ้น
มิ้น
เราชื่อไมค์นะ จะได้เป็นไมค์มิ้น
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
ไม่ไม่รีบไปจัง ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์หน่อยค่ะไหน
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวกดให้
ค่ะ เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ ร้องเพลงเร็วมาลิงกิงกอง
ขอโทษที่เขาไปเป็นมาเลยกินมาเปิดหน้ามาแกงมาลองแรงมามาลองปอแปงงอแงงอแงในชีวิตเธอ
โอ้กดไลค์ให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแค่นั้น
กดไลค์แล้วมันได้อะไรอะคะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่
วิ่งเล่น ทำอะไรอยู่อ่ะ
มาจุดชมวิว
ที่ไหน
ภูเก็ตภูเก็ต
โอ้ ขอดูวิวหน่อย โอ้ มากับใครอ่ะ
เป็นคนที่ไหน มา มาคนเดียว
จริงเหรอ ได้ยินเสียงอีกคนนึง
อีกคนก็คนข้างๆเราก็มาชมวิวกันเยอะเกิน
อ๋อ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่ค่ะ
โหดร้ายจัง
โอ้โห เป็นคนกรุงเทพ นี่ไปเที่ยวเหรอ หรือว่าเป็นคนภูเก็ต
เป็นคนภูเก็ต มาไหมมาเที่ยว
มารับหน่อย
อายุกี่ปีแล้ว
ให้ทาย
สี่สิบห้า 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 สี่สิบห้า
ให้พูดใหม่
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสอง แสดงว่าเราหน้าแก่สิ
มีแฟนยัง ไม่ใช่หน้าแก่นะน่ารัก
อืม
ผมไหม
ให้ทายอายุเหรอ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
อ๋อ
ยี่สิบสาม เราพอจะเป็นเนื้อคู่กันได้ไหม
<laughs>
<laughs> มี ไอ ดี ไลน์ไหม ไอ ดี ไลน์
ไม่ได้ไม่ให้ แล้วคนข้างๆล่ะ ผู้หญิงอ่ะ
มันมากันเยอะเลย มันนักท่องเที่ยวเยอะ
เมีย
คนข้างๆบอกเมียเมีย
ประมาณอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไร
ประมาณอะไร คนสบายแล้วก็แบบนั้น
รอให้เธอมาเลี้ยงไง
จริงๆช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อน
เออ
เห็นคนน่ารักแบบนี้
ถึงจะหน้าร้อนอะแต่ก็น่ารักนะ
กลางแดดก็
ไปแล้ว บ๊ายบาย
bye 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 ก็เจอกันใหม่
ครับ ถึงจะหน้าร้อนแต่ก็น่ารักนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออชื่ออะไรครับ
ชื่อตังตังค่ะ
ตังตัง
ใช่
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ให้ทาย
ประมาณ สามสอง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  ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะเออ
ยี่หกยี่เจ็ด
ยี่สิบห้านั่นแหละ
แล้วอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อนครับ
ทำอะไรอยู่คะ
นั่งเล่นเม่ร้อน อยู่นี่ร้อนมาก
อยู่ไหนก็ร้อน แต่ถ้าอ้อนก็รักนะ
นี่
โอ้ยกดไลค์ด้วย
กดเพิ่มได้ไหมล่ะ
กด love แล้วกัน
นี่
ไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนเม่ร้อน ดูแดดดิ
มองแดดมันแยงตา แต่ถ้าเธอมองมามันแยงใจ
ทำงานอะไรพี่ทำงานอะไร
มีอะไรทำก็ทำ <laughs> อายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุยี่สิบเอ็ดครับ
งั้นเรียกน้อง
น้องก็ได้พี่
น้องอะไรอ่ะ
น้องรักก็ได้
ไม่เรียกน้องรักเรียกที่รักดีกว่าเฮ้ยไปแล้วบ๊ายบายเละ พักฟังไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ เราชื่อที่รักนะ เรียกชื่อเราหน่อยสิ <laughs> เออก็เขินดีเหมือนกันเนาะทำอะไรอยู่คะ
นั่งเล่นค่ะ
อ๋อ มานั่งเล่นในใจเราไหม
ได้เหรอ
วันนี้ไม่ไปเรียนหรอ
ไปแล้ว
อ๋อ เรียนเสร็จแล้ว อ้าว แป๊บนึงค่ะ หลายคนแล้วมันแบบทำใจไม่ทัน ก็ ก็แปลกดีนะ แต่มันเขินอ่ะ มันเล่นแล้วมันเขิน แล้วแบบพอเจอคนที่ไม่รู้จักนะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก็ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ มันก็เขินเขินแปลกๆอะไรแบบเนี้ย ลองอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
มองหน้าคุณอยู่ค่ะ
หน้าใคร
หน้าคนเนี้ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อโฟครับ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โหโห แล้วพี่ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ได้ทำค่ะ วันนี้ว่าง
ทำไมถึงว่า
เพราะว่าอยากไปวิ่งเล่นในใจเธอ
ขี้โม้
แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ
นอนเล่นครับน่ารักนะพี่
น่ารักเรารักหรือเปล่า
ถามว่ารักได้หรือเปล่า
<laughs>
เป็นคุณครูเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนอาจารย์เลย
ไม่ใช่ วันนี้เราแต่งตัวเรียบร้อยไง ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
นี่ก็เป็นการเล่น Azar ครั้งแรกแล้วกันนะคะ คือส่วนมากตังเห็นในคลิป YouTube อะเขาก็จะชอบแกล้งคนผ่านแอปอันนี้ใช่ไหม ถ้าใครมีไอเดียอะไรอยากให้ตังแกล้งใครหรือว่าอยากให้ตังทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะคะ เผื่อว่าจะเอาไปแกล้งคน นี่คือแบบเราไม่รู้จะคุยอะไร มันก็เลยดูแบบว่าแปลกๆนิดนึง ไม่รู้จะทำตัวยังไงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย